ลองพลัง 10 เกมปี 2024 กับการ์ดจอหลักพัน Arc A750 คู่กับตัว CPU i7 14700K ตัวแรงของ Intel Gen 14 จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันเลย สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนกันอยากลองมานานแล้วนะครับ กับ Arc A750 ในปี 2024 เขาบอกมาว่าเจ้าตัวนี้ถูกตีบวก driver มาให้มีความแรงเล่นเกมได้ดีขึ้น ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาการ์ดจอ Arc A750 ตัวนี้มาเล่นเกม 2K แบบ 2024 เกมโหดๆ ดูกันซิว่าจะทำประสิทธิภาพได้ดีแค่ไหน ควบคู่กับ CPU ที่วางอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือ Intel Core i7 14700K ครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราพาไปดูเจ้า Arc A750 ที่อยู่ในตัวเครื่องตัวนี้กันสำหรับ Arc A750 นะครับต้องบอกว่ามีให้เลือกใช้อยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือรูปแบบ Reference แบบนี้ เป็นการที่ทาง Intel ออกแบบมาเป็นต้นฉบับเลย เรื่องของวัสดุเขาจะมีความหรูหรา ดีไซน์จะมีความ solid หล่อเท่ ในรูปแบบที่ค่อนข้างดุดันน่าค้นหานะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ custom ที่จะเป็นแบรนด์สร้างขึ้นมาเองในเรื่องของโครงสร้างของตัวการ์ด ตัวพัดลมและดีไซน์โดยภาพรวม ถ้าไม่ใช่ Reference ก็จะมียี่ห้อในประเทศไทยเนาะก็จะเป็น ASRock กับ Sparkle นั่นเองครับ โดยตัวการ์ดมาพร้อมคุณสมบัติอย่างตัว RAM 8 GB ที่ใส่มาให้ ประสิทธิภาพของเขาก็จะจัดอยู่ในการ์ดจอในระดับกลางสูง เก่งไปในเรื่องทำงานแต่เล่นเกมก็ไม่แพ้กัน และที่สำคัญที่สุดตอนนี้ราคาเขาทำราคา standard นะอยู่ที่ 8,590 นี่คือราคากลางนะครับ และยังทำราคาลดลงไปอีกในช่วงโปรโมชั่นในออนไลน์อีคอมเมิร์ซต่างๆ อาจจะเหลือให้ซื้อกัน 6-7,000 บาทก็ว่ากันไป ตัวนี้น่าสนใจมากควบคู่กับ CPU ที่อยู่ในมือผมตรงนี้แล้ว นั่นก็คือเจ้า Core i7 14 700K ทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้ Intel Gen 14 ต้องบอกว่ามีหลายตัวที่ออกมาใช่ไหมครับ แต่สำหรับ 14 700K จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา มี CPU Gen 14 ตัวเดียวที่ได้ core เพิ่มครับ นั่นคือ Core i7 นั่นเอง ทั้งรหัส K รหัสธรรมดา รหัส F และ KF จะได้ core เป็น 20 core แบ่งเป็น 8 core ที่เป็น P core หรือ Performance Core ใช้ทำงานหนัก ๆ เช่นการประมวลผล 100% Export ไฟล์ Render ตัดต่อต่างๆ จะมาใช้ตัว P core เป็นหลัก และ E core ครับ แน่นอนว่าเวลาเราใช้งาน Daily Use ทั่วไป Discord คุยแชท MSN หยอกหยอก MSN ไม่มีแล้ว <laughs> คุยพวก Zoom Skype ต่างๆ ก็จะมา drop การใช้งานเป็น e-core และเมื่อใช้งานแบบ 100%เต็มรูปแบบก็จะเอาทั้งคู่มาใช้ควบคู่กันโดย assign งานผ่านตัว Thread Director ส่งไปให้สู่ Windows นั่นเองก็จะเป็นการเลือกใช้ Core Core P Core E แล้วแต่เราเลือกเลย ส่วนของ Cache ครับ เป็น Smart Cache 33 เมกะไบต์เก่งมาก ๆ ในการเล่นเกมทำงานก็ดี ราคาครับก็จะอยู่ในช่วง upper หมื่นขึ้นไป ตัวนี้ก็จะจับมาควบคู่กันในเซตของทาง Aorus นะครับ ไม่ว่าจะมาในฝั่งของเมนบอร์ด RAM ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำและเคสตัวใหม่ของทาง Aorus ถ้าสังเกตดูให้ดี เขามีชุดน้ำแบบหน้าจอมาด้วย โชว์อุณหภูมิที่ระบายความร้อนให้กับ Core i7 14 700K อยู่ตรงนี้เลย สวยมาก ๆ และเซตวันนี้เซตมาเป็นธีมขาวนะครับ เคสขาวเมนบอร์ดขาวรวมถึง Power Supply นะครับ ที่เป็นตัว UD Series ตัวนี้เป็น 850 80 พัท Gold อีกด้วยล่ะครับ ตัวสเปคเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูความแรงของการ์ดจอ Arc A750 กับเกมที่เตรียมไว้กันดีกว่าว่าเป็นยังไง
เริ่มแรกกับ eFootball กันเลยครับ เกมฟุตบอลเล่นฟรี ใน Steam ปรับภาพ 2K นะครับ เกมนี้มันจะไม่มีcap ตัว setting ให้ดูกันเราเล่นได้สบาย 60 fps เลยนะครับเขาล็อกไว้เรียบร้อย อุ๊ยมงไม่เข้านะครับ เล่นเป็นแมนยูไงนะ 4-3 กัน <laughs> พูดกี่ทีก็เจ็บ เล่นได้ค่อนข้างที่จะพริ้วเลยนะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ของ CPU ก็โหลดไปประมาณ 11%เท่านั้น สบาย ๆ เลย ถัดมาก็จะเป็น CS2 ครับ ปรับภาพเป็น custom นะครับ แล้วก็ปรับสุดแทบจะทั้งหมดเปิด FSR เป็นตัว Quality frame rate 200 บวกเลยนะ กับการ์ดจอ Arc A750 ในความละเอียดระดับ 2K แบบนี้ไม่ธรรมดาครับ ตัว frame time ถือว่าใช้ได้ พลิ้วอยู่แค่ 5 millisecond เท่านั้นเอง frame rate ดีเลย การ์ดจอโหลดไป 99%กินไฟไม่หนักนะครับ peak สุดเท่าที่เห็นไม่ถึง 100 วัตต์เท่านั้นเองสำหรับตัวการ์ดจอก็ถือว่าเล่นเกม e-sport ได้สบายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหรือ snipe ได้หมด ถัดมาเป็น PUBG กันบ้าง 2K Ultra เป็น Direct X 12 PUBG ถือว่าทำได้น่าทึ่งทีเดียว frame rate อยู่ประมาณ 100 ไปจนถึง 115 fps โหลดไฟสูงสุดอยู่ที่ 110 วัตต์ ก็จะแตกต่างจาก CS2 เมื่อสักครู่เนาะ แต่ถือว่าทำ frame rate ได้น่าสนใจทีเดียว ใช้ควบคู่กับจอ 2K ในกลุ่ม 120 Hz 144 Hz หรือ 165 Hz กำลังสวยเลยนะครับ เล่นเกมแนวแนวแบบ Battle Royale ก็ยังไหวอยู่ แต่ที่ไม่ไหวก็คือฝีมือผมนี่แหละ ถัดมาก็จะเป็นเกมอย่าง Apex Legends นะครับ ปรับกันสุดกันเลยโหยนี่ Apex Legends นะ ตัวการ์ดจอโหลดไฟสูงขึ้นไปอีกนะครับ ไปถึง 136 วัตต์กันเลยนะ peak สุดนะ แต่ frame rate ก็ดีมากนะครับ 2K นะเนี่ย ได้ในระดับ 140 บวกบวก FPS เลย frame time ถือว่าดีนะครับโหต้องบอกว่าน่าทึ่งมากนะฮะสำหรับ Apex Legends ที่ได้ frame rate ค่อนข้างที่จะเยอะ น่าตกใจนะ กับเจ้า Arc A750 ก็ต้องขอบคุณพลังของ Intel Gen 14 ด้วยช่วยได้เยอะ ส่วนถัดมาเป็น SCUM นะครับ 2K ปรับ High เช่นกัน ซึ่ง SCUM เองนี่วิ่งกันพลิ้วเลยภายในเกม เกมนี้ก็ไม่ได้ต้องการ frame rate แบบบ้าระห่ำมากนักนะครับ เน้นไปที่ตัวความลื่นไหลในระดับที่เล่นได้ระดับ 60 เฟรมก็เพียงพอแล้ว โดย SCUM นี่ฮะ 60 บวกบวก แล้วก็โหลดการ์ดจอไป 99%แต่ที่เขากินไปถือว่าอยู่ในช่วง 50 วัตต์เท่านั้นเองเนาะสำหรับเกมนี้เล่นได้ดีในระดับหนึ่งนี่เป็นเรื่องของการ Optimize ของตัวเกมกับตัวการ์ดจอด้วย แต่ถือว่าเล่นได้ดีอยู่นะครับ GTA ครับ มาเป็น 2K ปรับ High เช่นกัน เดี๋ยวมาดูใน Benchmark กันว่า GTA จะเป็นอย่างไร ตัวนี้ก็จะเป็น DirectX 11 Frame Rate เกือบ 200 FPS โหลดการ์ดจออยู่ประมาณสูงสุด 130 กับ CPU Core i7 14 700K นะครับ Gen 14 ดังนั้นทั้งเรื่อง frame rate แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ให้กับการเอาไปใช้ stream ได้ใครที่จะ half นะครับ มาในรูปแบบสตรีมเมอร์แล้วก็ stream พร้อมเล่นเกม Grand Theft Auto 5 หรือ 5M ได้สบาย map กว้าง map ใหญ่เล่นได้หมด ไม่แพ้กันกับ Red Dead Redemption ปรับ Ultra นะครับ เปิด FSR เป็น balance เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในเกมเป็นอย่างไรเกมนี้ก็จะโหดนิดนึง แต่ frame rate ก็ยังถือว่าดีนะ เป็น 2K ทั้งหมดแน่นอนที่เรา test กันให้ดู frame rate ระดับ 80 บวกครับ หุยเล่นได้ดีมาก แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะสังเกตกันเห็นตั้งแต่ช่วงต้นเลย คือตัวแรมของระบบหรือ DRAM นะครับ จะกินแรมเยอะมาก แรม 16 GB สมัยนี้แทบจะไม่พอแล้ว นี่แค่โฟกัสการเล่นเกมอย่างเดียว ล่อไป 16 GB แล้วนะ ดังนั้นจะให้ดีครับ ใส่แรมขั้นต่ำในตอนนี้ 16 GB รวมไปถึงขยับไปถึง 24 และ 32 GB ได้ยิ่งดี ถัดมาที่เกม God of War กันบ้าง ปรับภาพสูง ๆ แบบนี้ดูซิจะเล่นไหวไหม ซึ่งต้องบอกว่า God of War เองก็ทำได้ดีไม่แพ้เกมอื่น ๆ เลย ถึงแม้เขาจะเป็นเกมที่เล่นในรูปแบบเล่นคนเดียวนะ ไม่ต้องการ frame rate เยอะมากสัก 60 ขึ้นไปก็โอเคแล้วแต่นี่ปาไปถึง 70 กว่าเลย ฉากน้ำที่มีพวกการประมวลผลเยอะๆแบบนี้ frame rate ก็มี drop ลงมาบ้างอยู่ที่ 65 แต่ถือว่าเล่นสบายมาก ถือว่าภาพสวยแล้วก็ลื่นไหลกว่า PlayStation 5 ด้วยซ้ำ ถัดมาก็เป็น Forza Horizon กันบ้างครับ ภาค 5 เนาะ 2K ปรับ Extreme เปิด XeSS นะครับ โดยเกม Forza Horizon 5 80 บวกบวก frame rate นะครับ ต่อวินาทีพริ้วมาก แรมทะลุ 16 กิกกันไปแล้วนะครับ เป็น 17 กิกะไบต์กันเลยสำหรับตัวแรม ดังนั้นนอกจาก CPU ที่ดีแล้ว Intel Gen 14 K การ์ดจอ Arc A750 แล้ว แรมของระบบครับ ขั้นต่ำปัจจุบันต้อง 24 กิกแล้วนะ กับเกม Forza ถ้าอยากจะปรับภาพกราฟิกสูง ๆ แบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าภาพสวยสมจริงมาก และแน่นอนเกมนี้ที่หลาย ๆ คนอยากเห็น Cyberpunk ปรับ High เปิด XeSS ครับ และตั้งเป็น balance เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในเกมเป็นยังไง เฮ้ยดีเลยนะ 70 บวกครับ FPS โหลดการ์ดจอ 110 ว้าว ภาพสวย เฟรมสวย ที่สำคัญคือเล่นลื่นด้วย ดู clock speed ที่วิ่งใน Cyberpunk นะครับของ CPU เนาะ 5.55 หรือประมาณ 5.52 เข้าไปแล้ว แต่โหลดการ์ดจอกับโหลด CPU ตัววัตต์ถือว่ารวมกันประมาณ 250 วัตต์นะครับ และทิ้งท้ายกันด้วย 3D Mark Time Spy ให้ดูกันเป็นตัวอย่างครับ
เป็นยังไงบ้างประสิทธิภาพถูกใจกันไหมกับเกมที่รันให้ดูกันถึง 10 เกม ยกตัวอย่าง Forza Horizon ตัวนี้เป็นเกมแข่งรถยอดนิยมภาพสวยกราฟิกแน่นเลย ผมใช้ความละเอียดในระดับ 2K ใช่ไหมที่ทดสอบกันให้ดู เล่นเกมนี้ 60-80 FPS กันเลย เปิดเทคโนโลยี AI อย่าง XeSS การ์ดจอตัวนี้ก็จะมีตัวช่วยที่เป็น AI Upscale เนาะควบคู่กับ CPU i7 14700K ก็ถือว่าเล่นได้ดีในระดับหนึ่งโอเค มันอาจจะไม่ได้ไปเวอร์วังถึงระดับ 100 FPS บวกๆบน 2K แต่สำหรับราคาการ์ดจอในช่วง 8,000 กว่าบาททำได้ขนาดนี้ถือว่าแจ๋วมากนะครับ เพราะโดยปกติแล้วถ้าเป็นค่ายคู่แข่งการ์ดจอเล่นเกมในยุคนี้อย่างต่ำต้องมีหมื่นบวกนะ ในกลุ่มค่ายเขียวค่ายแดงต่างๆ แบบนั้นเป็นต้น แต่นี่ก็เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แต่สุดท้ายก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าประเมินแล้วว่าเกมที่ผมทดสอบไปนั้น เพื่อนๆเล่นเกมไหนอย่างไรกัน แล้ว frame rate ที่ออกมาตรงใจเพื่อนๆหรือเปล่า ภาพที่upscale ออกมาคมเพียงพอที่เพื่อนๆจะเล่นหรือเปล่า แต่สำหรับตัวผม ถ้ามีงบสัก 8,000 ตัวนี้ก็ถือว่าไม่เลวเหมือนกัน และส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือเจ้า CPU นั่นเองครับ CPU โอเค ตัวนี้มันอาจจะเป็น i7 รุ่นค่อนข้างท็อปหน่อย มันก็จะดึงศักยภาพในการประมวลผลเกมทั้ง Texture ทั้ง Background ต่างๆ Process ต่างๆ ได้ดี แต่ถ้าถามว่างบเราไม่ถึงตัว Core i7 อยากจะบิวเครื่องในช่วงสัก 20,000 ไม่เกิน 30,000 แบบนี้ เรา drop CPU มาใช้เป็นตัวไหนได้บ้างสำหรับในปัจจุบัน Intel Gen 14 ก็จะมีตัวเริ่มต้นเป็น Core i5 14400 ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะสมเหมือนกันกับตัว Arc A750 สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานด้านการตัดต่อวิดีโอ ด้าน creator ด้านคอนเทนต์ต่างๆนะ เล่นเกมอย่างเดียวตัวนั้นก็ได้ หรือจะ drop ลงไปลึกถึง Gen 12 และ Gen 13 ก็เพียงพอกับการเล่นเกมแล้ว แต่อย่างไรก็ตามถ้าจะมาในกลุ่มทำงานด้วย ใช้ตัว i7 นะครับควบคู่กับ Arc เนี่ยถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมเลย เพราะเขาจะมีเทคโนโลยี Deep Learning Boost แล้วก็ตัวฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ที่สามารถเอาทั้ง CPU เอาทั้งการ์ดจอในตัวหรือ iGPU และการ์ดจอ Intel Arc มาช่วยในการประมวลผลได้ ยกตัวอย่างเช่นการสตรีมมิ่งอาจจะสตรีมมิ่งหลายช่องสลับไป iGPU สลับไปการ์ดจอแยก และสลับมาเป็น H264 บน CPU ก็ยังไหว หรือแม้แต่การ render การตัดต่อต่างๆ ถ้าสายทำงานน่าจะปลื้มปริ่มกันแต่ก็พิสูจน์ให้เห็นกันแล้วในเรื่องของการเล่นเกม ก็ลองตัดสินใจจากผลทดสอบที่ให้ดูไปก็แล้วกันนะ ใครที่สนใจ CPU i7 แล้วก็ตัวการ์ดจอ Arc A750 ในปัจจุบันนี้ก็มีวางจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยแล้ว ทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์ทั้ง e-commerce ใครที่เห็นวิดีโอนี้แล้วถูกใจไปจัดกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทาง Intel ที่เอื้อเฟื้อทั้งตัว CPU และตัวการ์ดจอมาให้ลองกัน รวมถึงทาง Aorus ด้วยที่ส่งบิวแบบนี้สวยๆ มาให้ได้ลองกัน เดี๋ยวในรอบหน้าเดี๋ยวลองมารีวิว Aorus แบบ Complete Set แบบนี้กันดูดีกว่า หลังๆ มานี่งานดีขึ้นมี product ให้เลือกเยอะขึ้น โดยเฉพาะกับจอครับ OLED เจ๋งมากๆ เดี๋ยวรอรีวิวฉบับเต็มกันอีกทีก็แล้วกันเนาะสำหรับตัวสินค้าของ Aorus วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ